สวัสดีครับผม คลิปก่อนหน้านี้เรารีวิวกล่องสีแดงที่เป็นม้ากับเสือไปแล้ว เป็น BS Double Dice 2-1 อันนี้เราก็จะมารีวิว BS DBD 2-3 ครับผม เป็นกล่องสีม่วง ข้างหลังก็รายละเอียดจิปาถะทั่วไปนะ ในตัวอันนี้ก็จะมีกล่อง มีสุ่มเยอะเป็นพวก12ราศี อันนี้ถ้าเกิดน้องๆแกะก็ระวังมือกันด้วยนะครับ พอดีว่าพลาสติกมันเหนียว ปึ๊บมาแบบนี้ก่อนจะเริ่มรีวิว ขอฝากซองคลุมเอจิสไว้หน่อยนะครับผมขายของอีกแล้วมีน้องๆบ่น ซองอันนี้เป็นซองคลุมไวท์ชวัตหรือไม่ก็โปเกมอนซองคลุมสลีปโปเกมอน เนื้อจะเป็น ด้านหลังสากครับผม เห็นไหมว่า ด้านหลังสากเห็นไหม ด้านหน้าเรียบครับผม พอใส่เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใส่ซองคลุมของทางร้านอยู่นะ ด้านหน้าเรียบ ประมาณนี้1กล่องมี80ซอง ขนาดไซส์ก็จะเป็น69 x 94 มิลลิเมตรครับผม ราคา250 บาท ฝากด้วยนะครับผม ช่องทางการซื้อก็ติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้หรือไม่ก็ description ด้านล่างนะครับมีช่องทาง Shopee ไว้ให้อยู่โอเค งั้นเรามา เริ่มแกะรีวิวเลย ว่าหลังกล่องเราได้อะไรมั่ง หลังกล่องจะสุ่ม1ใบนะครับในตัว การ์ดในกล่องจะมีทั้งหมด60ใบ มีการ์ดแถมการ์ด main deck 40ใบการ์ดแถม20ใบ คอกระดาษครับผม พิง เอ็กแรสีเขียวเห็นเขาว่าใบนี้เล่นกับบัสซัมแล้วโหด ไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ใครมี combo ก็ฝากแชร์ให้หน่อยละกัน เรามาดูตัวหน้ากล่องจะให้2ใบนะครับเป็นฟอยล์1ใบฟอยล์หน้ากล่อง1ใบแล้วก็ ไม่ฟอยล์อยู่ในกล่องอีก1ใบ เราออกขึ้นมาก่อน เดี๋ยวถ่ายจากไม้ฟอยนะมันกล้องจะได้โฟกัส ปีมะโรงครับผมอูโรโวเลียส เทคตามภาพนี้เลย ยังเล่นกับระบบ seal นะครับ Curse Bite turn ของคู่แข่ง ระหว่าง seal เวล1 2 3 เมื่อเริ่มแต่ละ step ของคู่แข่งสามารถส่ง core 1เม็ดบนสปิริต ใน reserve คู่แข่งลง trash ของคู่แข่งได้ เริ่มแต่ละ step นะ โห โหดอยู่นะเนี่ยเอาลง trash ถอดคอกระจุยกระจายเลยเนี่ย เทคต่อมาครับผมเวล2เวล3 turn ของเราเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10มงกุฎของเราถูกทำลายสูญสลายโดยคู่แข่ง ต่อจำนวนสปิริตที่ถูกทำลายสูญสลาย นั้น1ตัวยิง1เลือดนะครับผมส่ง core ride ของคู่แข่งไปวอยเลยนะ2ใบ ตัวต่อมาจอมขมังเวทแห่งความโกลาหลอามาตี้ครับผม โม่ชุบ ให้มา3ใบ ตัวต่อมาเป็นเจดเดอะริปเปอร์ ให้มา3ใบครับผม ไวท์ไรเดอร์ครับผมจตุระอาชาลำดับที่5ให้มา3ใบ ต่อมาเป็นยักษ์ควันม่วงลำดับที่3ครับผม3ใบเหมือนกัน Poison Blade ครับ ใน turn นี้ life ของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของสปิริตที่มี1 core 1เม็ดของคู่แข่ง ระหว่าง seal นอกจากนี้ส่ง core บนสปิริตทั้งหมดของคู่แข่งลง reserve จนเหลือกระทั่งตัวละ1เม็ด โคตรโหด อันนี้ Black Rider ครับ Flash Accel อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตเผ่ามังกรมรณะ1ใบใน trash ได้ ชุบอันนี้ให้มา2ใบใบชุบ คูเซดัส เปิด5นำสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพและเบฟ1ใบขึ้นมืออย่างละ1ใบขึ้นมือที่เหลือให้ทิ้งอ๋อตัวหาของ เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งเมื่อรวมร่างอยู่นะเวล2ส่ง call 2เม็ดบนสปิริตของคู่แข่ง1ตัวลง reserve เมื่อสปิริตนี้สูญสลายโดยเอฟเฟกต์นี้ยิง1เลือดของคู่แข่งด้วย3ใบ3ใบ ฮะมีรถคอสติ่งเขียวมาด้วยเฮ้ ม่วงเขียวเหรอ อูโรโวเลียส รีเบิร์ด2ใบครับ หน้ากล่องเป็นมะโรงอันนี้ปีมะเสงครับผมเกียร์มาโด ดีวายสไตร์กับ God Army เทคของมัน God Army ระหว่างซีลเวล2เวล3เมื่อสปิริตนี้โจมตีสามารถอัญเชิญไม่จ่ายคอสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพในแทสและในมือ เราอย่างละใบได้ ให้มา2ตัวครับผมมะเสง อุโรโวดรา สามารถแสดง3ใบเอา Imagine 1ใบแล้วสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพและสิมงกุฎเพิ่มขึ้นมืออ๋อน่าจะเทคเหมือน เสือของกล่องแดงนะอันนี้4ใบ ทำลายเด็ก Nexus นะครับ อันนี้ให้มา3ใบครับผม ตัวต่อมา นักบวชวูฮาริมครับ ให้มา3ใบ อาร์เทมิสดากอนมังกรแท่งผลึก ให้มา2ใบครับ เทพมารมังกรเป็น Imagine ให้มา3ใบ ที่เหลือน่าจะของแถมละ20ใบ เทพมารจักรกลมังกร Imagine เพียบเลย เทพมารศักดิ์สิทธิ์6จอมเวทปรโลก DS Race ซนซาร์ อ๋อมังกรมรณะ เทพมารยักษ์พยนต์ อันนี้ไม่มีเทคอะไรมากมาย Nexus ครับผม Palace Castle มันต้องสาบวิญญาณสมิง Return Smoke ใบชุบเหมือนกัน ชุบคอร์สไม่เกิน4แล้วใช้โซคอร์ด้วยเป็นชุบคอร์สไม่เกิน6 List Mountain มังกรมรณะนะครับ ซามิลัม ราชามังกรมรณะลิชาที่1มูเซล่า มังกรมารชั่ว เทพมารมังกรชั่วโอเคโอเคตรงเป๊ะ <laughs> ลดคอร์สเป็นเขียวนะครับม่วงเขียวมั้ง คาเอลุม ใบที่ถูกแบน เขาเรียกอะไรนะแบนป้าหรือลิสติก แมกนาไนเซอร์ใบนี้เก่งมาก Palette Cave Infection Shoot Infinite Snake แล้วก็ Amethyst Dragon Sonic ครับผม กล่องนี้ก็จะจบแค่นี้ โดยมีของแถม 20 ใบ แล้วก็ Main Deck 40 ใบ ถ้าอยาก full ครบก็ซื้อ 3 กล่องนะครับ ในราคากล่องละ 150 บาท ท้ายคลิปก็เหมือนเดิม ฝากซองคุม sleeve Aegis ไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่จะคุม sleeve ของแวนการ์ดแล้วก็ Battle Spirit ปลายปีนี้กำลังจะเข้ามาครับผม แต่อันนี้80ซอง250คุมไว้ชวาร์โปเกมอนถูกไหม แต่ถ้าคุมแวนคุม Battle Spirit อะจะเป็น 100 ซอง 250 บาท เท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ในช่อง Description ด้านล่างนะครับผม หรือไม่ก็เข้า Facebook Search Spellbook ก็ได้ เดี๋ยวจะมีขึ้นมาแล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ เราลากันแค่นี้ สวัสดีครับ